โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox แบบ Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยนะวันนี้พี่จะมาสอนรับทางด้านของไก่ตันเผา V สี่ ราคาศูนย์บาทโอ้โหอย่างก็ได้ฟรีก็ได้ฟรีนั่นแหละครับนะครับราคาศูนย์บาท vs ราคา จุดจุดจุดเออราคาจุดจุดจุดนะครับใครอยากดูคลิปนี้อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับใครอยากรู้ว่าเผ่า V สี่ ตึงๆนะครับเวลตันๆเนี่ยได้ฟรีๆเนี่ยทำยังไงวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาอธิบายแล้วก็สอนวิธีการรับไก่ตันเผ่า V สี่ ฟรีๆนะครับราคาศูนย์บาทนั่นเองนะครับส่วนใครที่มีสูตรสุ่มผลปีศาจนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสุ่ม ในคอมเมนต์ละกันใครที่อยากได้ไก่ตันนะครับคอมเมนต์ชื่อตัวเองแล้วก็ underscore brees channel กันมาด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะตอนนี้เว็บไซต์สุ่ม random เนี่ยมาแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มคอมเมนต์นะครับใครที่เป็นผู้โชคดีนะครับก็ทักหาพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จะแจกไก่ตันให้นะครับมาเดี๋ยวพี่ขอสุ่มผลปีศาจกันก่อนนะครับผมเดินมาสุ่มแบบโง่ๆเลยนะครับดูที่ว่าพี่เนี่ยจะได้ผลอะไรนะครับใครที่มีสูตรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมมาปุ๊บ เรียบร้อยครับได้ผลไอซ์มานะครับได้ผลน้ำแข็งถือว่าโอเคอยู่นะถือว่าโอเคอยู่นะครับนี่ครับไม่รู้ว่าเก็บได้หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าเก็บได้หรือเปล่าอ่ะวางแล้วกันนะครับ หรือว่าจะเก็บหรือว่าจะวางลองเก็บดูก่อนลองเก็บดูก่อน ปึ๊บอ่าเก็บได้เก็บได้โอเคนะครับก็คือรหัสนี้เนี่ยก็คือเป็นเป็น ไอ ดี เผ่า V สี่ tier สิบเลยนะที่พี่เล่นอยู่เนี่ยนะครับพี่เอามารีวิวให้ดูนะนะครับทีนี้มีอะไรบ้างในไก่ตันเผ่า V สี่ tier สิบนะครับก่อนอื่นเลยนะครับจะเปิดให้ดูอ่ารหัสนี้เป็นเผ่ามนุษย์นะครับนี่ครับตามนี้เลยนะครับตามมาด้วยไอเทมเดี๋ยวพี่จะเปิดไอเทมให้ดูนะก็จะมีเคียวนะครับผมมีดาบไซเบอร์มีดาบทูชิตะนะครับเรนกูคุนะครับมีหนังสติ๊กมีผ้าคลุมคาตาคุรินะครับมีผลแดงนะผลเวนอมนะนะครับโคตรตึงนะครับแล้วก็จะมีกระจกไว้ทำเผ่า V สี่ ได้อีกด้วยนะครับแต่ว่ารหัสนี้มีเผ่า V สี่ แล้วนะครับผมแล้วก็เงินเบรีหกล้านนะครับเงินม่วง หมื่น นะครับเลเวลตันนะครับมีหมัด God Human mastery ตันนะ mastery หกร้อยครับใช้ได้ทุก skill นะครับผมตามมาด้วยโมจิตื่นครบทุก skill ครับ โมจิตื่นครบทุก skill ครับเดี๋ยวไม่เชื่อนะพี่พาไปเช็คดูตรงนี้ เอ็น พี ซี Awakening นะครับแล้วก็กดตรงนี้ปึ๊บนี่ครับครบทุก skill นะสำหรับโมจิตื่นนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับไก่ตันเผ่า V สี่ tier สิบนะเป็นเผ่ามนุษย์นั่นเองนะครับทีนี้วิธีการสั่งซื้อซื้อยังไงนะครับแล้วก็ไก่ตันเผ่า V สี่ ราคาศูนย์บาทได้ฟรีๆทำยังไงตามพี่มาดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาในส่วนเว็บ Red Shop เป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับใครที่สนใจเผ่า V สี่ tier สิบ ตอนนี้ลงสต็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครเข้ามาอันดับแรกเนี่ยก็กดสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบอะไรเรียบร้อยนะครับจากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับก็จะมีไก่ตันยี่สิบเก้าบาทคือได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในสต็อก แปดร้อยเก้า ไอ ดี นะครับแล้วก็จะมีไก่ตันหนึ่งบาทได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เฉพาะคนที่กดติดตามแฟนเพจเท่านั้นสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับก็คือหนึ่งบาทได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีไก่ตันสุดฮิตห้าสิบเก้าบาทนะครับมีเผ่า วี สี่ นี่ tier หนึ่งนะนะครับผมสุ่มเผ่าสี่เก้าเก้านะครับแล้วก็จะมีไก่ตันหกหมัดนะครับนี่ครับเลเวลตันนะครับผมแล้วก็จะมีดาบคู่โอเด้งมีโมจิตื่นครบทุก skill มีผลเสือแล้วก็ที่สำคัญมีแจกเครดิตเป็นโค้ดเครดิตฟรีๆด้วยนะครับนี่ครับนะครับโค้ดเครดิตฟรีๆมีจำนวนจำกัดนะครับตอนนี้มีอยู่ สองพันแปดร้อย นะกดเก็บปุ๊บแล้วก็แคปประวัติไปที่หน้าเพจเขาได้เลยนะครับส่วนวิธีการเข้าหน้าเพจก็กดเข้าไปที่ตรงนี้ตามเมาส์พี่เลยนะกดที่ติดต่อตรงนี้นี่ครับมันจะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขาเลยนะครับแล้วก็ไปคอมเมนต์ไว้นะครับผมแล้วก็นี่ครับ เป็นเผ่า วี สี่ tier สิบครับอยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับนี่ครับก็จะมีตั้งแต่เผ่ามิงนะครับเผ่ามนุษย์เผ่าไซบอกนะเผ่าไซบอกเนี่ยมีอยู่สิบห้า ไอ ดี นะตึงๆเลยเผ่า วี สี่ tier สิบการันตีได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อม พี วี พี นะครับพร้อม พี วี พี เลยสามรหัสนี้นะครับนี่ครับเลือกได้ตามใจชอบครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะตอนนี้เผ่ามิงเหลือ ไอ ดี เดียวครับนี่ครับนี่นะครับประมาณนี้สำหรับใครที่อยากเข้าเว็บ Red Shop เนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับทีนี้เรามาดู ไก่ตันนะครับไก่ตันเผ่า วี สี่ ราคาศูนย์บาทหรือว่าได้ฟรีตรงนี้กันก่อนนะครับนี่ครับปุ๊บมาเรียบร้อยอันนี้เขาโพสต์ไว้ในหน้าแฟนเพจ Red Shop นั่นเองนะครับฉลองนะครับคนถูกใจแฟนเพจครบ หนึ่งหมื่น ไลค์หรือว่า หนึ่งหมื่น กดใจนั่นเองนะครับนี่ครับเขาแจกไก่ตันเผ่า วี สี่ เป็นเผ่าฉลามนะกติกาง่ายๆนะครับผมก็คือข้อหนึ่งนะครับกดถูกใจแฟนเพจนะครับ Red Shop นะครับลิงก์เดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็สองนะครับกดหัวใจโพสต์นี้แล้วก็กดแชร์โพสต์นี้ลงกลุ่ม Blox Fruits Roblox อะไรต่างๆเนี่ยยี่สิบกลุ่มขึ้นไปนะครับแล้วก็สามคอมเมนต์ที่เราแชร์ไว้แล้วก็กดหัวใจเนี่ยมาคอมเมนต์ไว้ใต้ไว้ใต้โพสต์นี้นะครับลิงก์โพสต์เนี่ยอยู่หน้าเพจนะที่ปักหมุดไว้นะครับเราสามารถกดเข้าไปดูหน้าเพจได้เลยนะครับถ้าครบอ่าหนึ่งหมื่นนะครับตอนนี้ หนึ่งหมื่น ผู้ติดตามเรียบร้อยแล้วแต่ว่าคนกดไลค์ใกล้จะ หนึ่งหมื่น แล้วเพราะว่าแอดมินเขาบอกว่าถ้าครบ หนึ่งหมื่น ถูกใจตอนไหนนะครับเขาจะเขาเขาก็จะสุ่มแจกทันทีนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมทีนี้มาเดี๋ยวพี่ขอสุ่มแจกไก่ตันก่อนละกันนะครับใครที่จะได้ไก่ตันคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับคอมเมนต์ชื่อเล่นนะครับแล้วก็แฮชแท็กนะครับสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับแล้วก็อันอ่าสี่เหลี่ยมแล้วก็ใส่ชื่อช่องพี่เข้าไปนะครับ brees channel นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกเลยนะครับมาแล้วก็คลิปวิดีโอนี้พี่สุ่มได้น้องคนไหนพี่เอาน้องคนนั้นเลยนะครับมาสุ่มไปเลยนะครับผมปุ๊บ อ่ะน้องคนนี้ไม่มีชื่อนะไม่ได้นะครับต้องมีชื่อเท่านั้นนะครับปุ๊บอ่ะเป็นน้องคนนี้นะครับผมนี่ครับนี่เป็นน้องคนนี้เลยนะครับเป็นน้องคนนี้นะนะให้น้องคนนี้ทักหาพี่ด่วนๆเลยนะครับภายในหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับถ้าทักหาพี่แล้วแคปหน้าจอตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งให้พี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะนะครับแจกไก่ตันให้ฟรีๆนั่นเองนะสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมาสั้นๆนะครับมาสอนวิธีการรับไก่ตันเผ่า วี สี่ ราคาศูนย์บาทหรือว่าได้ฟรีนั่นเองนะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้าตัวไปก่อนนะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ